สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกันย์และลัคนากันย์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษเนาะ มาดูกันเยอะๆเนาะเพราะว่าลดราคาให้ถ้าเผื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะอุตส่าห์ลดราคาให้เนี่ยนะครับเพราะบางทีอ่ะลดราคาให้แต่ไม่ค่อยมีคนมาดูเลยแทบจะไม่ค่อยมีคนมาดู ก็เลยเหมือนกับว่าเราลดไปเหมือนไม่มีค่านะครับดังนั้นเนี่ยมันมีค่าในอนาคตนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเปิดคุณมาดูกันน้อยอาจจะขึ้นราคาไงแต่ถ้าเปิดคุณดูกันเยอะก็จะลดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมไม่กลัวการลดราคานะจะบอกให้คือผมลดให้คุณได้ตลอดครับขอแค่พวกคุณมาดูกันนะครับอันนี้ผมได้กำไรน้อยผมไม่ว่าแต่ขอให้ได้เถอะเพราะผมกลัวมากเลยกับการที่อุตส่าห์ลดก็ลดแล้วแถมยังไม่มาดูกันเนี่ยอันนี้คือไม่โอเคนะครับอ่ะ ว่าไป เรามาถามโปรโมชั่นกันดูนะครับถ้ามีก็คือมีเนาะก็ดูไปอะไรประมาณนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนหรือยังไงก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็คือยังได้โปรโมชั่นนั่นแหละพูดง่ายๆ ทีนี้คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนดาวพฤหัสบดีนะครับขออภัยดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีพฤษภหมายถึงย้ายครับเข้าสู่ราศีพฤษภจากราศีเมษเข้าพฤษภเนาะในรอบ1ปีคำว่าในรอบ1ปีหมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีโคจรทุก1ปีนะครับ จากราศีเมษอยู่1ปีย้ายเข้าพฤษภ1ปีโอเคนะ ตั้งแต่วันที่30เมษายน2024นะครับคศ2024นะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันสำหรับคนราศีกันลัคนากันนะครับบอกไว้ก่อนว่าดีเฮงนะครับปังนะสำหรับคนราศีกันลัคนากันแต่จะมี EP ที่2ตามมาด้วยนะอันนี้เป็น EP แรกครับ EP แรกเนี้ยจะเจาะลึกใครอยากฟังคำพยากรณ์เน้นๆไปที่คลิปหน้านะครับแต่ใครอยากฟังว่ารายละเอียดมันคืออะไรหรืออยากรู้ ความคือบางคนมันมีเรื่องถามอ่ะก็ดูก่อนในจุดนี้นะครับเพราะว่าอันนี้จะอธิบายดาวพฤหัสบดีดวงเดียวเท่านั้นตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจะเจาะลึกให้แล้วก็จะเป็นคำพยากรณ์กระทบดาวดวงอื่นในรายปี อีก EP หนึ่งคือ EP ที่2นะครับ EP นี้เป็น EP แรกเนาะโอเคเรามาดูกันเลยตนุราศีกันอยู่ตรงนี้ครับทั้งราศีและลัคนาจุดเดียวกันทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเรามาดูอันเก่าก่อนนะ ขณะที่เรากำลังพยากรณ์อยู่เนี่ยมันคือ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษอยู่นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ใน ราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษวันที่19เมษายนปี66ก็คือปีที่แล้วนะครับย้ายมาอยู่ที่ราศีเมษภพมรณะอยู่ไปประมาณปีหนึ่งก็คือถึงวันที่30เมษายน 2024 ก็จะย้ายออกที่พฤษภไปอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้คือไทม์ไลน์ทีนี้เรามาดูกันที่อยู่ในราศีเมษนิดหนึ่งก่อนในณปัจจุบันนี้เราจะได้รู้ว่ามันดีขึ้นประมาณไหนแล้วมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรประมาณนี้จะได้เข้าใจนะครับถ้าเราไม่ฟังอะไรเลยเราก็จะงงนะครับแล้วก็อย่ามาบอกว่างงไม่เข้าใจนะเพราะว่าพอจะพูดก็บอกว่าพูดมากแต่พอเวลาพูดไปแล้วก็ อันนี้ราศีกันไม่ค่อยดราม่าแต่หมายถึงว่าพูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อดักคอไว้ว่าอ่ะถ้าเผื่อบอกว่าพูดมากก็จะบอกว่าไม่รู้เรื่อง พอพูดไม่มากก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอีกอะไรเงี้ยคือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอะนะครับยังไงเวลาคอมเมนต์เนี่ยเกรียนได้อย่าเกรียนเลยครับแต่เอาบาปไปด้วยนะเพราะว่า สิ่งที่คุณพูดมันทำร้ายผมคุณก็เตรียมตัวบาปโอเคที่เป็นอยู่นี้มันยังบาปไม่พอใช่ไหม นะครับก็เตือนได้แค่นี้เราแค่เตือนนะไม่ได้ว่าใคร เพราะว่ากรรมของใครก่อคนนั้นก็ต้องรับอย่าลืมนะครับกรรมต้องชดใช้มันถึงจะ หมดไปถ้ากรรมนั้นไม่ถูกชดใช้คุณอย่าคิดว่าจะหนีกรรมพ้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเพราะเนี่ยกำลังอยู่ในตำแหน่งจุดกรรมเก่านะครับพฤหัสบดีเป็นดาวให้คุณเป็นดาวแห่งโชคลาภแล้วก็ผู้ใหญ่เมื่อตกมรณะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าผู้ใหญ่เนี่ยหันหน้าหนี เอียงข้างไม่มองนะครับหรือจะหมายถึง การที่ผิดใจกับผู้ใหญ่ก็ยังเป็นไปได้เลยหรือมีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยครับมีการพลัดพรากจากผู้ใหญ่นะครับหรืออาภัพครูบาอาจารย์ก็เป็นไปได้เพราะอยู่ในตำแหน่งมรณะเนี่ยมันร้ายกว่าอริแล้วก็ร้ายกว่าวินาศนะครับบอกไว้ก่อน ดาวพฤหัสในเรือนมรณะเนี่ยมันถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสียมากๆของคน ทุกคนนะครับคืออย่างนี้พฤหัสบดีมันจะมีเสียอยู่2ตำแหน่ง1คือตำแหน่งกาลกินีหมายความว่าใครที่บริวารจรเป็นราหู ตามจริงโหราศาสตร์ไทยจะบอกว่าอ๋อไม่มีกาลกินีนะถ้าใครเกิดวันพุธกลางคืน ใครบริวารตกที่พุธกลางคืน ก็จะหรือราหูและภูมิราหูในทักษะเนี่ยจะไม่มีกาลกินีของพฤหัสใช่ไหมครับอันนี้อ่ะมันแล้วแต่นะแต่ผมอ่ะจะใช้ จะทำไมก็มันมีอ่ะนะครับคือเราไม่ได้บอกว่าโอ้ย ไปอาภัพครูบาอาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้ไปว่าอาจารย์ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ครับผมไม่ได้คิดอย่างนั้น ผมคิดแค่ว่ามันก็อาภัพครูบาอาจารย์ก็ใช่ไง ก็เหมือนกับพฤหัสบดีเป็นปะอย่างเงี้ยครับก็คืออาภัพครูบาอาจารย์มันก็อย่างนั้นนะครับคือเราจะหลีกหนีความจริงไปเพื่อ อะไรไม่ทราบเนาะดังนั้นเนี่ยแล้วแต่นะครับใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ผมไม่ได้ล้างครูนะแต่แค่บอกว่ามันมีอยู่มันก็คือต้องเป็นไปตามนั้นนะเราจะไม่เข้าข้างแม้กระทั่งเป็นครูบาอาจารย์เราก็จะไม่เข้าข้างเพราะพฤหัสบดีคือดาวแห่งคุณธรรมแปลว่าเราต้องมีคุณธรรมในใจก่อนที่จะเข้าข้างใครนะครับคือถ้าเราลำเอียงอ่ะทะเลเท แบบ ต้มอะไรเงี้ยครับคือ เหมือนราชาทำผิดเท่าโทษเท่าสามัญอย่างเงี้ยครับฮ่องเต้ทำผิดเท่าสามัญอย่างเงี้ยครับมันก็มีถูกไหมครับเห็นไหมแต่เข้าใจอยู่ว่าการที่จะแบบเป็นสิทธิ์ไปล้างครูมันไม่ได้อันนี้เข้าใจ เราไม่ได้ทำแบบนั้นไงเรารู้อยู่ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่แค่พูดไปตามความจริงนะครับโอเคมันจะมีอยู่2สายสายหนึ่งคือพฤหัสเป็นกาลกินีกับสายหนึ่งคือไม่มีคำว่าพฤหัสเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับอันนี้คือเสียเยอะมากนะครับนี่คือพฤหัสเสียเลยกับอีกประเภทหนึ่งคือพฤหัสเสียคือตกมรณะนี่แหละเขาเรียกว่าตำแหน่งพินทุบาท ตอนนี้คนกันได้พินทุบาท2ตัวนะครับคือดาวราหูเล็งลักอยู่ในภพที่7ในภพปัตตนิหรือคู่ครองนั่นเอง กับอีกตำแหน่งหนึ่งคือดาวพฤหัสตกเรือนมรณะเป็นพินทุบาทนะครับก็คืออาภัพครูบาอาจารย์มีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจ็บป่วยอะไรประมาณนี้ผู้ใหญ่ไม่ช่วยช่วยไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าคนราศีกันเนี่ยลัคนากันเนี่ย ดาวพฤหัสมาจากภพเรือนที่ดีถึง2และอยู่ในเกณฑ์ลัคนาแปลว่าสำคัญกับคนกันมากเลยแล้วดันเป็นพินทุบาทนะครับปีหนึ่งเนี่ยคือหมายถึงหมดตัวช่วยไปเลยนะเพราะพฤหัสบดีมาจากเรือนพันธุแปลว่ามั่นคงหรืออสังหาหรือครอบครัว มาจากเรือนปัตตนิอีกหนึ่งแปลว่ามาจากคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ คู่ครองอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันจะเสีย2เรื่องเลย เป็นพินทุบาทอย่างเงี้ยครับและใครเจอแจ็คพอตกาลกินีด้วยนะใน ปีจร1ปีอ่ะดัน พินทุบาท2ตัวคือร้ายไปเลยครับ2ตัวคือหมายถึงร้ายกาจมากเป็นปีที่แย่มากนะครับสำหรับคนที่ได้พร้อมกัน2อันคือกาลกินี1และตกมรณะ1ทีนี้อ่ะจบไปแล้วนะครับพระพฤหัสบดีก็จะย้ายออกจากราศีเมษภพมรณะวันที่30เมษายน2024นะครับเข้าสู่เรือนสุภะจบ ดี ปังเฮงนะครับอ่ะเป็นราศี ดีต้นๆแต่แค่ว่า มันมีราหูเล็งมันเลยทำให้คนกันเนี่ยจะดีแบบเวลาตรวจดวงว่าให้เปอร์เซ็นต์ที่แบบดีสุดปีนี้นะมันคงไม่ได้อยู่สูงนะครับคนราศีกันย์ลัคนากันต้องเข้าใจ แต่หมายถึงถ้าบอกว่าพฤหัสดวงเดียวนะคนราศีกันจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงนิดนึงนะครับหมายถึงว่าติด top 5 นะครับ ก็คือ1ใน5โชคดีที่สุดนะครับใน12ราศีแต่ถ้าเป็น ดวงทั้งหมดว่าปี67หรือปี2024เนี้ยราศีไหนดีที่สุดราศีกันอาจจะอยู่แค่กลางๆนะครับไม่ได้อยู่แบบเหนือๆเป็น top 5 แบบนี้เพราะว่าราหูเล็งไว้ค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเนาะอ่ะ ราศีกันเนี่ยจากที่โลนะครับจำไว้ว่าปัจจุบันเนี้ยที่กำลังพยากรณ์เนี่ยยังไม่ออกจากราศีเมษดังนั้นเนี่ยคนราศีกันได้ที่โลคือที่12นะครับ แย่สุดเลยนะครับลองมาคือราศีสิงห์ทีนี้คนราศีกันเนี่ยพอดาวพฤหัสย้ายปุ๊บเนี่ยดีขึ้นไปเด้งไปเลยครับ อยู่ติด top 5 โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยถือว่า ยกภูเขาออกจากอกแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ดี 100% เพราะราหูเล็งอย่างที่บอกไป1ปีครึ่งเนาะอันนี้ต้องเข้าใจตรงจุดนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใน EP หน้าเพราะจะเป็นการพยากรณ์ล้วนๆนะครับแต่เอาเนี้ยแค่ให้ดูไทม์ไลน์ดูอะไรต่างๆแต่ก็จะพยากรณ์นิดนึงด้วยนะครับแล้วก็เจาะลึกให้ด้วยที่ดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับคำว่าธรรมเกณฑ์แปลว่าอะไรครับ สุภะเนี่ยมันหมายถึงครรลองคองธรรมหรือการใช้ชีวิตหรือเขาจะเรียกว่าสุภะคือศาสนา หมายถึงราศีธนูเนี่ยเป็นภพสุภะของดวงไทยกับดวงโลกมันหมายถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็ การเรียนการศึกษารวมถึง อะไรนะ ศาลยุติธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยพระราชบดีจึงได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ตามนี้หมายถึงการเรียนการศึกษา คุณธรรมจริยธรรมแล้วก็หมายถึงศาสนาด้วยนะครับ สุภะเนี่ยเอาจริงๆมันหมายถึงกรรม บุญกรรมเก่าด้วยนะมันหมายถึงว่าบุญเก่าแล้วกันมรณะคือกรรมเก่า สุภะคือ บุญเก่านะครับไม่ใช่กรรมเก่านะบุญเก่านะครับหมายถึงบุญที่เคยทำในชาติที่แล้วในชาตินี้นะครับมันออกจากกรรมเก่ามาเป็นบุญเก่าดังนั้นเนี่ยวิธีการแรกอันดับแรกเนี่ยไป ทำบุญฉลองนะครับ ดีใจเนี่ยดีใจได้แต่ให้ดีใจเนี่ยไปทำบุญด้วยนะครับ จำไว้ว่าดาวซีอยู่ในตำแหน่งธรรมเกณฑ์เนี่ย1ปีนี้เป็นปีที่เราต้องทำบุญเสริมให้มากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันตกร้ายไงมันเลยทำให้เราอะแบบไม่ดีติดกันมานาน บางคนได้ทำบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้บางคนก็ไม่มีตังจะทำอะก็เพราะว่ามันร้ายอะ ก็ไม่มีเวลาทำบุญใช่ไหมหรือใครทำไปแล้วก็โอเคแต่ออกมาก็ต้องทำอยู่ดีสุภาพมันคือธรรมเกณฑ์ก็หมายความว่า ไปหาพระหาเจ้าให้ไปสะเดาะเคราะห์คำว่าสะเดาะเคราะห์หมายถึงว่าไปรดน้ำมนต์ไปอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปแซงตายนอนในโลงไม่ใช่แบบนั้นนะครับหมายถึงว่า เข้าวัดทำบุญ ให้ทานบ่อยๆบ่อยเท่าที่ทำได้และวงเล็บต้องไม่เดือดร้อนจำไว้ครับเรื่องบุญเป็นเรื่องที่เรื่องบุญเรื่องกรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหลายคนเนี่ยคนไทยเนี่ยยังเข้าใจแบบผิดๆกันอยู่นะ แล้วเป็นไปในทางไสยศาสตร์ซะด้วยไม่ใช่ไปในทางธรรมจริงๆธรรมจริงๆเรื่องของบุญนะครับมันหมายถึงการให้อย่างสม่ำเสมอแต่การสม่ำเสมอนี้ต้องให้ด้วยจิตเมตตาและต้องไม่ทำเอาหน้า หมายความว่าอะไรหมายความว่าทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่วงเล็บไม่เดือดร้อนอย่างที่บอกไปเดือดร้อนเมื่อไหร่มันคือบาปจำไว้ว่าได้บุญแถมบาปเอามาทำไมไม่เอาเพราะว่าที่เป็นอยู่เนี้ยบาปยังไม่พอเหรอ ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำบุญทำด้วยจิตศรัทธาทำน้อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย เพราะว่าเรามีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ นะครับเพราะทำบุญเอาหน้าได้แต่หน้าบุญไม่ได้ครับจำไว้ดังนั้นเนี่ยคิดดีๆก่อนจะทำบุญนะครับก็ไปที่ที่มันไม่มีคนก็ได้ ถูกไหมถ้าเผื่อกลัวว่าเขาจะเห็นว่าฉันทำแค่20อย่างเงี้ยครับก็ไม่ว่าไม่เป็นไรนะ20ไม่เป็นไรมี20ทำ20มี5บาททำ5บาทมี10บาททำ10บาทครับ เพราะว่าอะไรเมื่อเรามีแล้วเราจะทำเท่าไหร่ก็ได้ เราจะให้เป็นล้านก็ได้ครับถ้าเผื่อเรามีแล้วจำไว้ครับ หมายถึงว่าต้องไม่เดือดร้อนนะ อย่างเช่นเศรษฐีมีเงินเป็นพันล้านอย่างเงี้ยครับทำล้านหนึ่งนี่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก ดังนั้นเนี่ย มีเคสกรณีหนึ่งของอ้ำพัชราภาอันนี้ขอพูดคือยกย่องนะ อ้ำพัชราภามีกรณีหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้หรอกแต่หมายถึงว่ามีดราม่าว่า โอ้ยอ้ำเนี่ย เงินเนี่ยปีหนึ่งได้มัน10 ล้านเนี่ย บอกว่าได้ทำบุญบ้างหรือเปล่าอันเนี้ยมันมีบุญทำไมเธอไม่ทำไม่เห็นชื่อเธอเลยอะไรประมาณนี้ครับหรือไม่ได้เห็นออกข่าวเลยว่าเธอทำอย่างเงี้ยครับก็มีคนแบบไปพูดไปโพสต์กันนะครับทีนี้อ้ำเขาก็เลยบอกว่า มันเรื่องของเธอนะครับเธอจะทำไม่ทำมันเรื่องของเธออีกอย่างหนึ่งคือใครอยากดู ทักแชทมาเดี๋ยว ส่งสลิปให้ดู แปลว่าทำครับแต่แค่ว่าไม่บอกใคร ทำเท่าไหร่ก็ไม่บอกด้วย แล้วก็แค่บอกว่าเนี่ย คือเขาปิดทองหลังพระครับคือพูดง่ายๆว่าเขาทำโดยที่คนอื่นไม่รู้ก็คือการปิดทองหลังพระแต่เขาทำจริงเพราะเขาบอกว่า ก็ DM มาสิเดี๋ยวจะเอาใบเสร็จให้ดูอะไรแบบนี้ครับแสดงว่าเขาทำ อะไรประมาณนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่พูดเนี่ย ดูน่าจืดไปเลยน่าจะน่าจืดไปเลยแหละเพราะว่าเนี่ยรู้ว่าเนี่ยคือคนจริงคือพูดง่ายๆว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้อะครับ ประมาณนี้ในนั้นเนี่ย เหมือนเป็นการปิดทองหลังพระมันคือคนเราควรจะทำการปิดทองหลังพระให้มากกว่านี้เพราะหลายคนชอบทำบุญเอาหน้าแต่ใครที่เคยผิดไปแล้วเคยทำเอาหน้าเนี่ยจำไว้ว่าไม่ต้องเอาหน้านะครับเพราะว่าทำไป เราอยากได้บุญครับเราไม่อยากได้หน้าถ้าคุณอยากได้หน้าคุณก็ไม่ต้องขอบุญครับเพราะว่าคุณก็ได้หน้าไปแล้วเนาะอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคิดดีๆเวลาทำบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับประมาณนี้ทีนี้อยู่ในตำแหน่งธรรมเกณฑ์เนี่ยเข้าวัดเข้าวาบ้างเข้า ทำวิปัสสนานั่งสมาธิบ้างแล้วแต่หมายถึงว่าทำบุญมากๆแล้วกันถ้าใครไม่ได้นั่งนะครับเหมือนผมยังก็นั่งไม่ได้นะเพราะว่าเป็นคนลุกลี้ลุกลนนะครับแต่ว่าก็ใช้การ ทำบุญเอานะครับก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ดีแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้าในการพยากรณ์หลายๆจุดเอาเป็นว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้แล้วนะครับหลังจากที่โดนราหูเล่นงานแล้วผู้ใหญ่ไม่ช่วยนะครับตอนนี้ช่วยแล้วนะประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ